Robux พิษเนี่ยมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเพื่อนๆดินนั่นเหรอ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจผมเอง ซึ่งภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมก็ได้รหัส ไอ ดี ของน้องคนหนึ่งมานะครับ ที่ตอนนี้นะครับในรหัสของน้องเขานะครับ ได้ฟาร์มในส่วนของเกนไคนะครับ จี โอ วันนี่นะครับ หรือมีเกนไคตัวนี้เนี่ยฟาร์มนะครับ แล้วก็ max เป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ หนึ่งพัน เลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณรหัสน้องเขามากเลยนะครับ น้องก้าวนะครับ น้องใน Discord ผมเอง หรือเด็กใน Discord นะครับ ที่เขาให้ยืมรหัสตัวนี้มาต้องขอขอบคุณน้องก้าวมากเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวแต่ละสกิลให้กับเพื่อนๆดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวสกิลก่อนนะครับ เกนไคตัวนี้เนี่ยมีถึงสองโหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนเกนไคของเอ่อครอบบ้านนะครับที่มีเพียงแค่โหมดตัวเดียวนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ จะ cooldown ตามนี้เลยครับ สกิลแรก cooldown ตามนี้นะครับ สามสิบ วิด้วยกันเลยครับอืมกินจากไก่อยู่ที่ สองหมื่น กว่านะครับ สกิลที่สองนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด วิถือว่าเร็วมากเลยนะครับ กินจากไก่อยู่เพียงแค่หมื่นกว่าท่านเองครับ หมื่นหก เอ่อ หมื่นหกพัน นะครับผม สำหรับสกิลที่สามนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินะครับ กินจากไก่ก็อยู่ที่ สามหมื่น เลยนะครับผม ตอนนี้ผมสวมใส่ค่าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูแต่ละสกิลกันเลยนะครับ ว่าแต่ละสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับ เราจะมาทดสอบที่ขอนไม้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ เริ่มที่สกิล V นะครับ แบบนี้เลยครับผม สกิล V ครับปึ๊บนะครับ เป็นยังไงครับ อ่า นะครับ จะเป็นการอัญเชิญหุ่นไม้แบบนี้นะครับ โจมตีนะครับ ใส่คู่ต่อสู้ดูเหมือนว่าสร้างความเสียหายมากกว่า หนึ่ง จุดด้วยนะครับ แสดงว่า hitbox ในการโจมตีเนี่ยกว้างพอสมควรเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าโดนตรงนี้และตรงนี้ด้วยนะครับผม อืม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล B กันบ้างนะครับ สกิล B นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ คืออัญเชิญ เดี๋ยวนะ อัญเชิญต้นไม้ขนาดใหญ่แบบนี้เลยครับ แล้วมันส่งผลอะไร อ่า เพื่อจะให้เห็นชัดเจนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปรับ quest ดูนะครับ แล้วดูว่าถ้าเกิดเราใส่สกิลที่สองแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ลองดูแล้ว เออ มันก็ไม่มีอะไรต่างไปเลยนะ อืม เดี๋ยวจะลองรับ quest ดูนะครับ แล้วก็ไปหามอนที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปีนต้นไม้ไปแล้วกันนะครับ น่าจะเร็วกันเยอะเลย โอเค ขึ้นต้นไม้แบบนี้นะครับผม แล้วก็บินไปข้างหน้าครับ อืม ครับ ปึ๊บ โอ้ อยู่แค่ข้างหน้าหมู่บ้านนี้เองหรอ แสดงว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูช้าๆชัดๆนะครับ สำหรับสกิลที่สองเลยนะครับ จะอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลยนะ พอเปิดต้นไม้ครับ ปึ๊บ ปลูกต้นไม้แบบนี้ครับ อ้อ ดูเหมือนว่าจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับติดสถานะหลับไหลด้วยนะครับอืมคล้ายๆกับ skill stun คู่ต่อสู้เนาะไหนๆเราก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมจะลองทดสอบในส่วนของ skill V นะครับหรือ skill ที่หนึ่งใหม่ให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับว่ามันจะโจมตีได้แบบกว้างแค่ไหนนะครับสำหรับการอัญเชิญเทวรูปออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับจะเป็นเทวรูปแบบนี้นะครับหรือเป็นเอ่อคล้ายๆโกเลมไม้ปะเดี๋ยวนะโกเลมไม่โจมตีเหรอ เดี๋ยวนะทำไมไม่โจมตีอ่ะ อย่าบอกนะครับว่า skill นี้ไม่มีผลต่อพวก unit หรือมอนเหล่านี้เลยครับ อืม เป็นไปได้นะ เดี๋ยวหนูดู skill สองใหม่นะครับ หลับไหลครับ จงหลับไหล เงียบอย่างดีครับ skill นี้คือดีมากนะครับ สามารถ stun คู่ต่อสู้ได้ และทำให้ตัวเราเนี่ยยกขึ้นไปเอ่อบนที่สูงได้ด้วยนะครับ อาจจะช่วยในการหลบ skill ได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังคาใจกับ skill หนึ่งไม่หายนะครับว่าทำไม golem นะครับหรือไอหุ่นไม้เนี่ยมันไม่โจมตีนะเพื่อนลองดูใหม่นะครับ หรือว่าเราต้องโจมตีให้มันดูก่อนนะครับ โจมตีให้ดูแสดงว่า skill นี้อาจจะไม่มีผลต่อพวก unit เหล่านี้นะครับอืมอาจจะใช้ได้ในขอนไม้นะครับ แล้วก็ player ด้วยกันเนาะงั้นต่อมานะครับ เรามาดูที่ skill ที่ สาม กันเลยแล้วกันจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่โอเคนะครับนี่จะเป็นเอ่อมังกรแบบนี้เลย ซิกแซกไปซิกแซกมาแล้วก็ชนคู่ต่อสู้นะครับอ๋อแสดงว่ามังกรมังกร มังกรตัวนี้น่าจะบินได้ด้วยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมหัน cursor เมาส์ลงพื้นนะครับ มันก็เลยแบบคล้ายๆดำดินนะเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวนะ รุนแรงเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยเราใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวรอ skill cooldown สักครู่หนึ่งนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมจะลอง combo ดูเล่นๆก่อนนะ อาจจะเปิดด้วย skill ที่ สอง ก็ได้ครับ คือ stun คู่ต่อสู้แบบนี้เนาะ stun คู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ stun นะครับ แล้วถ้าเกิดแบบเป็น player เนี่ย เราสามารถเอา golem โจมตีได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ย golem โจมตีไม่ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่า golem เนี่ยจะพุ่งเป้านะครับ ไปยังขอนไม้นะครับ คือมันพยายามเดินมาหาขอนไม้นะครับ แสดงว่า skill นี้เนี่ยเป็นผลชัดเจนเลย ก็คือไม่โจมตีใส่ unit นะครับ อาจจะโกงเกินไปด้วยแหละเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ที่ สาม ใหม่นะครับ ไอ้นี่ก็โจมตีจังเลย อ่าเดี๋ยวผมจะดู skill ที่ สาม ใหม่นะครับ ผมคาดว่า skill นี้เนี่ยน่าจะบินได้นะครับในความคิดผมนะ เดี๋ยวผมจะลองอยู่บนที่สูงแบบนี้นะครับ แล้วก็กดในส่วนของ skill ที่สามนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่ามันน่าจะบินได้อ่า skill นี้บินได้จริงๆครับ จะเป็นคล้ายๆกับมังกรนะครับใช่ไหมมังกรที่เป็นไม้นะครับเรียงกันหลายๆบล็อกต่อกันออกมานะครับและยาวมากเลยนะครับซึ่ง skill นี้สามารถพุ่งโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับหรือเป็น skill ที่แบบว่าใช้ในการเดินทางก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่เพราะว่ามันถือว่าช้าเกินไปในความคิดของผมนะอันนี้คือส่วนตัวนะครับต่อมานะครับเราจะเริ่มแปลงร่างเป็นโหมดกันแล้วนะครับแปลงร่างให้ดูเลยนะครับค่าแปลงร่างโหมดสำหรับขั้นแรกครับจะเป็นประมาณนี้เลยค่าใส่อยู่ที่ สองพัน นะครับอืม สองพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของแอนิเมชันการตีนะครับก็โอ้เดี๋ยวนะการตีธรรมดานะครับจะเป็น golem ไม้แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดคลิกขวาบล็อกนะครับก็จะมี golem แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหันหน้าให้ดูนะครับโอเคนะครับนี่บล็อกนะครับจะเป็น golem ไม้แบบนี้ผมขอเรียกว่า golem นะ <laughs> ติดจาก Minecraft นะครับจะเป็นหุ่นไม้แบบนี้เลยครับผมการตีปกตินะครับจะอยู่ในรูปแบบนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวนะตีปกตินะครับในส่วนของแอนิเมชันการตีนะครับผมจะกดที่ skill Q ก่อนนะครับกด Q นะครับเป็นแบบนี้นะครับคือการกระแทกไปข้างหน้านะครับแต่ถ้าเราคลิกขวานะครับและตัว C นะครับเป็นแบบไหนคลิกขวาตัว C ก็คือ คล้ายๆกับมีกำปั้นเลยครับต่อยรัวๆโอราโอราแบบนี้เหรอโอเคถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวรอ skill หมดนะครับ cooldown สักครู่หนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมคลิกขวาและตัว C ไปแล้วนะครับแล้วก็กดตัว Q ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองกดตัว C เฉยๆนะครับว่ามันมี skill เสริมที่ต่างจากคลิกขวาหรือเปล่านะครับจะลองกด C เฉยๆเลยนะครับเมื่อกี้เราคลิกขวาและ C ไปแล้วเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวจะกด C เฉยๆนะครับว่ามีอะไรไหมครับกด C ครับ C เฉยไม่มีอะไรนะครับไม่มีแสดงว่าต้องคลิกขวาและ C นะครับถึงจะทำงานนะครับโดยการต่อยรัวๆแบบนี้นะครับนี่ตาม cursor ที่เราเลื่อนหาเลยนะครับไม่ได้แบบว่าล็อกเป้าใส่คู่ต่อสู้เนาะในส่วนของขั้นที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะรับ quest ก่อนแล้วกันผมว่าโจมตีใส่มอนอ๋อนี่ไงนี่มีอยู่ตรงนี้นะครับแปลงร่างเป็นขั้นที่สองนะครับโอเคนะครับปึ๊บนี่ขั้นที่สองจะเป็นแบบนี้เลยครับก็คือคล้ายๆกับมี stand อย่างเงี้ยเฮ้ยเท่นะส่วนตัวผมว่ามันเท่ดีนะเพื่อนใช่ได้นี่เรามาดูในส่วนของ skill Q ทั่วไปก่อนนะครับแอนิเมชันตัว Q นะครับปึ๊บกดไปครับคือการฮะ คือการงัดต้นไม้ขึ้นเหรอครับใช่ไหมดูเหมือนว่าจะเป็นการปลูกป่านะครับคล้ายๆกับ skill เซนจูทั่วไปนะครับแต่จะอยู่ในรูปแบบของตัว Q นะครับทีนี้เราจะลองกด C ธรรมดาดูก่อนนะครับกด C ธรรมดานะครับเหมือนจะไม่มีผลอะไรนะครับเพียงแค่การชาร์จจักระทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าเราคลิกขวานะครับและกดอ่านะครับคลิกขวาบล็อกโอ้นะครับแอนิเมชันการบล็อกจะเปลี่ยนไปนะครับก็คือคล้ายๆแบบไอตัว stand เนี่ยจะออกมาข้างหน้านะครับจากที่ว่ามันยืนข้างเราแบบนี้เนาะโอเคทีนี้คลิกขวาและ C นะครับผม skill นะครับจะอยู่ในรูปแบบนี้โอ้เดี๋ยวต่อยรัวๆโอลาโอลาคล้ายๆกับเอ่อ คล้ายๆจริงๆมันก็ตั้งใจให้คล้ายๆกับโจโจ้นะครับเพื่อนๆมันจะคล้ายๆกับโหมดตัวหนึ่งของโจโจ้เลยอ่ะเป็นโหมดตัวนี้ที่มันมาในตอนกิจกรรมคริสต์มาสหรือเปล่าหรือฮาโลวีนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็นโหมดตัวไหนนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูแป๊บหนึ่งนะอืมมันจะเป็นโหมดตัวไหนอ่ะผมจำไม่ได้ฮะอันนี้เป็นในส่วนของคาถาสิถ้าเป็นโหมดน่าจะเป็นโหมดตัวนี้หรือเปล่าครับนี่จะเป็นโหมดตัวนี้นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับคือการต่อยรัวๆโอราโอรานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนดูช้าๆชัดๆกับขอนไม้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอ้ยโหมันเจ๋งนะคลิกขวาเหรอแล้ว C นะครับต่อยโอราโอราโอราแล้วก็จะมีแสงระเบิดนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คล้ายๆพลังเทวรูปเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับในส่วนของเกนไคนะครับ Giovanni นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปเลยครับบ๊ายบาย